สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอน6 โมงกว่าๆครับพี่น้องแต่ว่ามืดมืด พากันนั่น โซเหลยังนี่ สวัสดีครับอาจารย์ กินข้าวกินน้ำไป
ยังครับยัง
เพราะว่าปกติยังว่าเสียงกินข้าวได้
ยังบ่ทันกิน
จัดเปียกไปใส่
เปียกนอนครับ
โอ้
คุณของกุญแจ
สิเฮ็ดหยังกินมานี่
จะไปอุ่นข้าวกัน
อุ่นข้าวกินกับหยังมานี่
พอดีกันใช่ว่าสิทอดกินได้ย่างว่าซั่น
มันก็บ่แล้วเขาคือกันนะเนาะ
กันแล้วอาจารย์พินเราไปขอกุญแจได้ของอาจารย์
บ่เอาเดี๋ยวไปโซกับเราก่อนจะกินหยัง
ไปไปผมถามอาจารย์พินดูครับ
มันมีแนวกินเลย
แล้วก็นี่ข้าวเหนียวนี่ครับกินหมูกับกินข้าวเหนียวนี่ล่ะ
อ๋อ
อาจารย์พินเอาไปกินหยัง
เห็นอยู่ดอกกินหมูกันนะ
เออ
ป้าดพี่น้องเวทีมากนะพี่น้อง รื้อแล้วรื้อแล้วครับผม เฮ็ดแบบใหม่ครับผมพี่น้องเวทีแบบใหม่นะครับ เวทีแบบใหม่นะครับกำลัง ทำเวทีกันแบบใหม่นะครับผม โชว์ใหม่เวทีใหม่นะครับผม ป้าดเพิ่นรื้อแล้วครับกำลังรื้อนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับผมช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน OFFICIAL 6 โมงกว่าๆคือเมื่อธนบุ ครับ เวทีใหม่ อลังการงานสร้าง รื้อแล้วนะครับรื้อแล้ว อุ้ยหนาวพี่น้องหนาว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  ออกมาเล่น6 โมงกว่าๆคือมืดแทนฮะ คืออย่างนี้เสียงอัน พออาทิตย์แล้วไปใส่
ยางไปคั่วไป หาหมองสิ
หาหมองเฮ็ดแนวกินบ่
กุญแจบ่ได้เด้อ
ได้บ่
ได้แล้วได้แล้วอาจารย์พินเอาแล้ว
พออาทิตย์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บ่มีแนวกินแล้วตลาดตะลี่ก็บ่มี ฮะ ยังเกาะ
หาข้าวใส่ไม่กิน
เออ มันค่ำเลยดิ
มื้ออื่นหมดพอมีเขามาอยู่เขาจะมา
สวัสดีครับมาฮอดแล้วบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับมาฮอดแล้วฮอดกันหมู่เลย
นอนผู้เดียวแล้วมื้อนี้
เออนอนผู้เดียวใครเทียได้เลข
ป๊าดลมหนาวไหม
หนาวครับ
หนาวคัก
อยู่บ้านแห่งหนาวครับนี่
บ้านข่อยก็หนาว
จนได้เสือว่ากันหนาวเพิ่มสองตัวเลย
ถ้าอยู่ดอกนอนเต็นท์มันอุ่น
แม่น เอาผมผืนใหญ่มาซ้ำมื้อ
บ่แห้งดีแล้วมันดีแล้วได้พื้นใหญ่น่ะ
ว่าจารย์มองเฟซกลุ่ม <laughs> ยังไงก็เลื่อนไปเลย
เลื่อนไปไส
เอาวันที่ 7วัน วันที่ 7 พอกันว่าซั่น
อีหยังเลื่อนวันที่ 7บ่เข้าใจ
วันที่ 7หมอลำค่อยพอกัน
เอามือเท่ากับออกแมวล่าตัวเนาะ
หลายคนแบบนี้
มือเท่ากับออกแมวล่า
เอาวันเลื่อนไปวันที่7ติ
อันนั้นเขานัดหมอลำมัน
ออกมือติ อ๋อเอาของเพิ่นหมอลำติ
เอา
เพิ่นว่ามื้ออื่นได้ล่ะแม่ล่าเพิ่น
แม่ล่ะมื้อนึงเนาะอ๋อโอเคโอเคโอเค
ข่อยบ่ข่อยงงนำเจ้าได้เดี๋ยวนี้
6โมง
แมวล่ามันบ่เกี่ยวกันได้ล่ะ
วันที่6
แมวล่าก็คือแมวล่าวันที่6นะครับ
วันที่6กันวะ
เออ
อ้าว
มาถึงมื้ออยู่ซั่น
มาถึงมือแล้วมาถึงมือแล้ว
ถึงมืออยู่ ถึง
ป๊าดคือเย็นแท้พี่น้อง
เขาพายังไม่กินเอาตกลงกัน
ตกลงกันบ่ ตำแจ่วกินเด้อ <laughs> ตำแจ่วแบบยายจืนตำมื้อนั้นน่ะ เออ อุ้ยหนาวคักเด้อพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วครับรื้อแล้วนะครับผมเวทีก็ รื้อเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิมาต่อเติมอีกครับ เฮ็ดออกไปพุ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแบบนักดนตรีอยู่หม้องใดบุ เออ นักดนตรีอยู่หม้องใดเดี๋ยวรอติดตามนะพี่น้อง นักดนตรีจะมาอยู่หน้าเวทีนะครับแบบ เพิ่นสิอยู่หลุมนี่บ่ดนตรีสิอยู่หลุมนี่บ่หรือจั่งใด เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันนะครับโชว์ใหม่อลังการแน่นอนนะครับวันที่10 11นี้นะครับ อุ้ยหนาวหนาวหนาวพี่น้องหนาวคักหนาวหนาว โชว์ใหม่ อลังการงานสร้างครับอาจารย์เบิร์ตได้แนวกินแล้วแน่นอนแล้วครับมีเซเว่น เซเว่นบริการถึงที่นะครับ สั่งครบ100 บาทถึงมาส่งใช่ไหมครับ อ๋อ บ่ต้องมาส่งหรอกเดี๋ยวสิไปซื้อเอง <laughs> จะสั่งหยังมากิน
ซื้อขนมมาไว้อันนี้ไว้กินยามเช้าครับ
โอ้
ไว้กินกับโอวัลติน
สุดยอดสุดยอด
ขนมมันยำนี่ล่ะ
อุ้ย
สรุปได้หยังกินครับ
จะได้เขาพูละปั่นนั่นละ เออ มื้อนี้นอน นอนลูบท้องเอา มันคำโพดเนาะ ลาบเขาก็ปิดหมดแล้ว ต้มมาม่าไปสั่น อากาศร้อนๆก็ต้มมาม่าเท่านั้นตัว ป๊าด ไปไสน้อไปไสน้อ ไปไสอ่ะ
ไปรับป้าป๋า
เอาเราบ่ทันมาอยู่ติ
บ่
เราเพิ่งมาอันบ่นี่ ป๊า
จักอยู่ไสบุ
ดระวังเด้อข้อยเห็นพี่บ้าย่างอยู่หั่น
โอ้ย
ถือมีดย่างเลาะอยู่แหม <laughs> โอ้หนาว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  มื้อนี้ก็ ลมหนาวนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ ต้นวิมลชัยไม่อยู่นะครับ ต้นวิมลชัยไม่อยู่นะครับ ต้นไปกับบอสนะครับ ครับพี่น้องเวทีใหม่ อลังการงานสร้างนะครับรื้อแล้วนะครับผม สิเฮ็ดสูตรได้นอสูตรบอดเวย์พะนะ ครับพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องนะครับ มาถ่ายบรรยากาศช่วงแลงๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ที่โดมนะครับ มืดสนิทนะครับ 6 โมงนี่มืดแล้วนะครับ ถ้าคุณได้ยังกินเนาะ ไปเบิ่งถ้าคุณก็ได้ยังกิน อื้อ หนาวคัก เย็นคัก
อากาศหนาวแล้วจะได้เสียกันหนาวไว้สองตัว
โอ้ยผ้าห่มตุ่มพุ่นแล้ว
ว่านั่นในเต็มมือนะ
ป๊าดดาว ยอดดาวครับพี่น้องเห็นยอดดาว
มีปลามาฝากคนเราคืน ปลาครับคนเลี้ยงสร้างคนนึง
มื้อนี้บ่มื้อนี้คนเลี้ยงช้าง
ดาวทิพย์เขามาแพงมันบ่
อยู่บ้านเขม
ออกมาแล้วบ่ครับ
อยู่มื้อนี้ไลฟ์สดต่ออยู่บ้านเขม
อ๋อ
ติ
อยู่เรื่องนกท่ามื้อนี้
ไอ้คืนเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ตรง้หน้าจะลอยพุ่น
โอ พากันรับทรัพย์ซะนั่นแหล้วไลฟ์สด ไปบ้านเขมแห่งสิได้หนักแล้ว ถ่ายดาวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง <laughs> อุ้ยหนาวหนาวหนาว
เขาเรียกว่าดาว
ใคร ใครได้แต่อาบน้ำแล้ว พี่
แก้มแน่ดาวทิพย์
อื้อ เงียบสนิทนะครับผม6 โมง 6 โมงกว่าเลยเงียบสนิทเลยไม่มีใครอยู่ครับมื้อนี้ ไม่มีใครอยู่นะครับ เงียบสนิทเลย เงียบเงียบเงียบ จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งมันหนาว กินก๋วยเตี๋ยวไป เตี๋ยว
เที่ยวไสอ่ะ
หน้าเซเว่น
มันมีบ่
บ่ มี ไปบ่
พระเจ้าเลี้ยงน่ะไปเบิด
สีเหลี่ยงสีเหลี่ยงไป ไปแบ่ง ไปบ่ แต่ว่าไปเองได้
หืม
มีมอไซค์ไปบ่
มีครับ
เออไป ไปบ่นี่ จัดเปียก
เดี๋ยวขอถามหมอเปียกก่อน
กินก๋วยเตี๋ยวไปโซนร้อนๆ เปียก เอิ้นแล้วไหน
มันติดคือบ่เหรอ
อืม ไม่มีแน่กินหรอก ไม่อยากกิน
ให้ทำลงเขา ลูกไหมลูกไหม หัวหน้ามาหาเนี่ย หัวหน้ามาบอกแล้วเนี่ย
นักร้องสัญญาเมื่อกี้นี้
เฮ็ดหยังเนี่ยนอน เฮ็ดเปียกกินก๋วยเตี๋ยวไป บะหมี่ บะหมี่ บะหมี่พิเศษหมูแดง หน้าเซเว่น เขาขาย ฮะ
ยังเซเว่นอยู่ เอายังก็ได้กินแล้วอิ่มก่อนเนาะ
หืม
อิ่มไปจิว่าอิ่มก่อนซะนะ
อืม เอาขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมเดี๋ยวสิ ไปหากินข้าวก่อนพี่น้อง ครับ พ้อกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องพ้อกันมื้ออื่น พรุ่งนี้มีแมวล่านะครับผมพรุ่งนี้แมวล่านะครับผม พรุ่งนี้แมวล่านะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู้ผู้สู้คนนะครับผมนอนหลับฝันดีอากาศหนาวแล้วรักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ